ลำหน้ากล้าเอาเบิดบ่กล้าขึ้นเนี่ย
บ่แล้ว
มา ปนวนศิลาบ
สิลาบ เอาเห็ดไง
ที่เรียกว่าลุงเวทลาบ
ผู้ใดคือบ่ได้จักสวรรค์
ฮะ
กูความมือใส่กูขืนอยู่
กดเลียดเพีย
เนี่ย
ลาบให้สร้าง สื่อมาจะ
ไอ้ของผมบ่ใช่บอกข่อยแล้วหายใจ
ตีหาพุ่นพี่น้อง มาลาบกินสวย
วันอยู่ในลัง
อืม
ผงชูรส
เอาได้ละ
เอาเลือด
เลอะเลี่ยนล่ะเด้
ลืมบ่ได้ได้เอาใส่แก้วเนาะ
เบลอ
กินแก้วพร้อม
โอ้ยผมบอกร่มมา
รส ลาบงัวลาบงัว
ตรงบ้าน
ดีดีเด้นี่
ก็ย่างเต็มมาพอ
ที่เลือด
ว่า
เลือด ร้อยเลือดร้อยเลือด
ร้อย
โอ้เพียงไว้เห็นที่หา
กบบ่
อืม ได้เอา
สดเลียบพี่น้อง แดงจริง
แดงงามเนาะ
ส่วนนี้แค่ว่าออมออมไป
เอาน้ำปลาเอาเห็นแล้ว
ปาดแดงจึงคืง สดๆครับผมขาไม่ไหม แต่ว่ากินเที่ยง
กินเที่ยง
ผู้ใดบ่มักดิบก็เอาไปคั่วพี่น้อง
แม่น ขัวได้ ออมตั้มหลำบ่
อืม ออมพร้อม โรยต้นหอมผักชีลาบง่ายๆบ้านเฮา ได้
เอ๊ะ
แดงจึงคืงเลย
อร่อย คิดว่าร้อยเลือดมันก็แขนคือเก่า
เออ แขนคือเก่า
เออ
อืมหลายนะ ด้ามใหญ่เลยวันนี้
แม่น สีมดิ
ซิมดูดิ
นี่นะพี่น้อง
อืม เป็นไง ผ่านบ่
ผ่านพอแล้วลูกผมดี
โอเค ตักเลย
จังเลยลูก
แล้วแล้วมันบ่
ว่าไม่ใช่
อืม
จำ
ฮะ
ว่าไม่ใช่น้ำ
กลัว เอาไปได้ไปกินนี่บ่
ว่า
อ่า
ตักสองอันนั่นเลย อันหลายกว่าเลย อันสิกว่า
บ่กลัวกลัวเองก็ได้หรอก
บอลมีหมอนั่นอยู่
พี่ เดี๋ยวข่อยกลัวให้แป๊บเดียว
ไปบ่ยาก
ยอดมาเป็นว่าตำหุงอีก เมนูนึง
เอาเอาซ่อนมาให้เนี่ย
ซ่อนยัง
ซ่อนซ่อนสิคนตำหู
บ่ได้ยังใส่กับหัวหรอก เออ เป็นขวก็สิว่าขวแต่พอยังใส่ผู้เดียวน้ำมึงก็ได้
ตำหุงกัน
กินเบิดนั่นล่ะมันบ่กินแต่พอยังใส่ล่ะ
เจ้าสิใส่กระทะเจ้าสิกลัวใส่หมอ
ใส่กระทะนี่เนาะ
หลายเรื่อง โอ้ยมันมันก้อนแล้วไปใส่เตาแก๊ส
เอากับหลานเถียงกันพี่น้อง
อุ้ยใส่กระเทียมดองความเลย
เอาแต่ว่าเอาค่อย มาเตาแก๊ส
เอาซ่อนแล้วบอกกัน
ก็ให้สดๆได้มันเหมือน
น้ำปลาร้า
ตุ้ม ยานตาย
บ่ย่าน
เอายานมันถูกออกที่หยัง
บ่ย่าน
จิบจิบเขาไปนั่นนั่น
เอามาแท้คนแจง
หาข้าวหาน้ำมาสร้างกินก่อนพี่น้อง
ไปคนแล้วยังบ่ได้คนอันนั้น
แม่น สิจักโมงบ่สิบ่ายแล้วบ่
อืม
เอาเป็นอย่างได้อันนี้สิได้แบบ คุย
โอ้ยมันเพิ่งอะไร
น้อย
อืม หอม
หอมมะนาว
อืม
เป็นอย่างมันบ่ฮ้อนบ่
มะนาวสด
เอาค่ะพี่
เดี๋ยว
ที่อยู่ที่นี่
ฮะอันนั้นมันไม่ได้
เป็นไง พราดทาน
พอแล้วทุกแล้ว
นี่เด้เฮ้ยกินกับบีบี กินกับน้อง โอ้ย เส้นปลาร้าอะไรเพียปลาร้าแซ่บบ่
ๆปลาร้าแซ่บปลาร้าสูตรใดวะนี่
สูตรอีสานพระสวบ
โอ้ เก่า
อีสานปากเวอร์
โอ้
แซ่บปากเวอร์ดิ
อืม
เออ
มันสีสันเลยพี่น้อง บ่ตำบ่ได้ครับผมบ่ตำก็คือบ่แล้วคาบเขาเลย
บ่แล้วค่ะเขา กินหยังกับบ่คือตำบักหุ่ง
เออมากูสิหาเอาดอก
เอาให้ใบหนึงเอาใบหนึง
ไม่ไง
หอมมาก
เอาทักซี่ไปไว้นะคะทักซี่ เอาไปไว้แล้วหาทักซี่บ่พอ
แบ่งตำหุ่งนี่เด้อ
เอากับร้านเที่ยงกัน
เอาจาน
เอาจานใส่ตำหุ่งเนี่ย
พี่จาน
จานตายยังไงจานโล
นั่นบอก
ลงหัวหลัด
เอาไปนี่ถ้วยนึงครับนะ
ใครใครนั่น
เพิ่นเอาถ้วยเดียวนั่นละ
เดี๋ยว
อืมไป
ไปลงนี่
ได้หรอปะ เอาหันมากินข้าว
อ่ะ
อ้าว
กินข้าวกินข้าวกัน
แก่ห่อนค่ะนี่
ควรนะ ลาบงัว
พี่สอด
ออม มาแม่พ่อใหญ่เวท
แดนลูกแดน
แบนมากินข้าวแม่ตัวไปใส่
ตัวยิงเขาแล้วมันยืนตากแดดอยู่
นี่นี่กินข้าวยัง
ไอ้ไม่
กินอะไรมั่งวันนี้ ฮะ กินอะไรมั่งวันนี้ ฮะ
เอามาด่าเลย
บ๊ายบาย เอาจากเพิ่มกินได้ป่ะ
จานใส่สอนน้ำนอง
นั่งจานเนี่ย
ทำได้เจ้ากิน
มาแซ่บๆพี่น้อง
มา
ไปว่าอยู่เตานั่นกว่า
ยายอี
อ่ะ
ถ้าไม่รู้กินว่า
โอ้มันหนาคนบ่กินดิบเนี่ยโอ้
บัวเด้
ขัวขัว ขัวเซ่พี่น้อง
ถ้าบางบ่ค่อยกินเขาเด้อ
อืม
คนหลุบรอกับหมูเนาะ นั่น
มาทางนี้ก็กินเขาวคือกัน
เห็นดอก
ฮะ
ฮะ
กลาง
กินแล้ว กินแล้วเอาตำบังหุ่งข้าวปุ้น
ตำหู
โอ้
โอ้
สาวคิดพ่อเหรอ
บ่กินลาบเฮ้ย
สาวใดละบานเนี่ย
ว่ายเว้ยเด้
อืมลาบ
ลาบแซ่บๆแม่
อืมต่ำหุ้งแซ่บแซ่บมันน่ะ
จำแม่ มา
เอายัง ฮะ
เรียกเมียกันเขาใส่ไปหาสว่านกับหาบ่พอ
เออ
บ่หูจักสวาน ป่านนั้นอยากได้เมียติ
ป่านนั้นว่าสิเก็บเงินแต่งเมีย ป้าไปขอให้ในเด้อว่าสั่น โอ้ย
ขอไฟหลายใจหน่อยผมอย่าไปแย่งพ่อมึงเด้อ
เออ
แย่งทอง
อย่าไปแย่งพ่อกับแย่งลุงใดเด้อ
สงสัย
เออ
เออ
แม่เลี้ยงกูได้นั่น
มา
มา
มากินบ่ลูก
แม่มากินข้าวกับแม่แม่
มากันยิ้มไหมบ่
พ่ออิ่มหมดแล้ว
อิ่มหมดแล้ว
ไปกันกินปิ่งปลาทูกับปิ่ง
ปิ้งปลาทู
แม่ปิ้งปลาทูให้
สิ้น ต้องปิ่งสิ้น
อืมหอมแซ่บดี
อ๋อ สร้าง
ไม่นั่งสิล่ะ
อาจารย์ปะ
ใส่ผักกาดเอาในห้องมา
ย่างห้องไม่ให้อาย
โอเคครับผมกับเขาวกับน้ำสร้างเรียบร้อยแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
เออใบกล้วยบ่อึดดอก
ไปถึงหยังออก
คุณนะ
อ่ะ
ขอบคุณ
อ่ะ
อ่าน่ะล่ะ
เอา
ย่าบอกว่าจะดึงหยังออก
อืมครับ
ไปโหลดเพื่อไป
จะแม่นคือย่ามมันสอนหวกเนาะ
อืม
เป็นหยัง
ไปหน่อยลงน้ำว่ะ
เออ
น้ำสอนหวก
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป
ว่าว่ะ